ส่สงนิกรชาวเชียงใหม่ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพรรษา64พรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎร,ราชกุมารหลายภาคส่วนร่วมจัดงานกาล่าปันสุขเส้นสายลายภูษาล้านนาพัตราพรน,นำไรายได้เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือเด็กยากไร้พร้อมกิจกรรมการกุศลจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้าพื้นเมืองและสินค้าจากโครงการจิตลดา สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมงของข่าวท้องถิ่นนะคะวันนี้ติดตามข่าวสารได้เช่นเคยค่ะทาง L C Cable TV เชียงใหม่ช่อง4และทางช่องไ h a อ n นิวเป็นประจำทุกวันนะคะ วันนี้ค่ะวันที่18กรกฎาคมนะคะเป็นอีกหนึ่งวันสําคัญของพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะและในวันที่18กรกฎาคมของทุกปีนะคะจะเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสิยมกุฎราชกุมารค่ะวันนี้พระสงฆ์นิกรชาวเชียงใหม่นะคะก็ได้ร่วมใจกันจัดพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพรรษา64พรรษาค่ะ ที่ห้องราชพฤกษ์หนึ่งศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชมรมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่นายประวินชัมิีประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมรมพรรษาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารพร้อมด้วยเจ้านายฝ่ไฟเนื้อกงศูนต่างประเทศข้าราชการพลเรือนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมรมพรรษา64พรรษาสมเด็จพระบรม มรสาธิราชยามกุฎราชกุมารเพื่อเธอทูนสถาบันพระมหากษัตริย์และแสดงถึงความจงรักภักดีพร้อมเผยแพร่พระเกียรติคุณที่ทรงมีต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย วันที่28กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งหลายที่จะได้แสดงความจงรักภักดีและเทิดพระเกียรติใต้ฝ่าละองทุลีพระบาทที่ได้ทรงเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานาประการด้วยความวิริยะอุตสาหะ มุ่งมั่นและตั้งใจอย่างไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งที่ทรงปฏิบัติแทนพระองค์และทรงปฏิบัติในส่วนพระองค์เองล้วนเป็นไปเพื่อประเทศชาติและประชาชนชาวไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานและทรงอุปถัมภ์โครงการมากมายหลายโครงการอาทิพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ตั้งแต่ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายต่อเนื่องจนจบศึกการศึกษาปริญญาตรีขอภัยค่ะหรือเทียบเท่าโดยไม่มีภาระผูกพันที่ต้องใช้ทุนคืนก็ด้วยพระราชประสงค์ที่ให้เยาวชนเติบโตสามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพของประเทศต่อไปค่ะ ถือเป็นพระมหากรุณาทิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้นะคะของปวงชนชาวไทยค่ะที่ได้เกิดบนพื้นแผ่นดินไทยนะคะต่อกันที่หลายภาคส่วนค่ะร่วมกันถแถลงข่าวการจัดงานกาล่าปันสุขเส้นสายลายภูสาล้นาพัตราพรรายได้ทั้งหมดนะคะนำสมทบทุนเพื่อช่วยเหลือเด็กยากไร้ค่ะที่ห้องคุ้มคำเซ็นทรัลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เชียงใหม่นายประวินชำนิประศาส ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่นางมุลสุดาชำนิประสาทนายเหล่ากาชาติและประธานชมรมแม่บ้านมหาไทยจังหวัดเชียงใหม่นางคจีประทุมชาติประธานชมรมแม่บ้านฐานบกมณทนฐานบกที่33ม,มอมหลวงทวันล,ลวดีสัมบุนานน์ประธานชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่และนายอินสมปัญญาโสภานายสมาคมหนังสือพิมพ์ภาคเหนือแห่งประเทศไทยร่วมแถลงข่าวการจัดงานกาล่าปันสุขเส้นสายลายภูษาล้านาพัตรพรโดยความร่วมมือ ของชมรมแม่บ้านมหาไทยจังหวัดเชียงใหม่ชมรมแม่บ้านหานบกมนทุนหันบกที่33ชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรภาค5และชมรมแม่บ้านตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้นะคะงานนี้จะจัดขึ้นในวันพุธที่3สิงหาคม2559ณห,ห้องคุ้มคำชั้น3และคุ้มคำเซ็นทรัลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เชียงใหม่ค่ะ โดยภายในงานได้จัดให้มีการเดินแฟชั่นโชว์แบบเสื้อผ้าแบ่งออกเป็น3ชุดคือชุดไทยพระราชนิยมชุดผ้าพื้นเมืองประยุกต์และชุดผ้าไหมโดยนายแบบและนางแบบกิติมาักกวงหกสิคนพร้อมด้วยคุณเพนพักสิริกุลน,นางแบบและดาราที่มีชื่อเสียงให้เกียรติมาร่วมเดินแบบในครั้งนี้ค่ะนอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงงานจากศิลป,ปินรับเชิญนะคะการแสดงดนตรีและศิลป,ปะวัฒนธรรมอาทิการแสดงสารสินแพรไหมเท องค์ราชินีเป็นการแสดงแบบไทยผสมล้านนาในรูปแบบฟ้อนรำสวยงามการแสดงนาศิลินร่วมสมัยศิลปะการนุ่งผ้าเป็นการแสดงนาตายศยลินร่วมสมัยที่นําเอาแบบการเต้นสมัยใหม่มาผสมผสานกับนาศิลป์ของไทยให้สอดคล้องกลมกลืนกันค่ะรวมทั้งดนตรีที่ผสมผสานวัฒนธรรมสมัยใหม่กับดนตรีไทยเป็นการแสดงที่มีความหมายบอกเล่าเรื่องราวของผ้าไทยนะคะที่สวยงาม เป็นเอกลักษณ์และสามารถนำไปใช้ในยุคป,ปัจจุบันให้ทันสมัยกิจกรรมการกุศลค่ะก็มีการจำหน่าย<ฤฤ>สินค้าผลิตภัณฑ์ผ้าไหมผ้าพื้นเมืองและสินค้าจากโครงการจิตลดาจะแสดงการขออภัยค่ะการจัดแสดงผ้าไหมนะคะผ้าไทยพร้อมประวัติความเป็นมาการจัดแสดงนิทรรศการและแกลเลอรี่การถ่ายภาพเกี่ยวกับเด็กยากไร้ในถิ่นทุรกันดารของจังหวัดเชียงใหม่และการดำเนินงานของเหล่ากาชาติจังหวัดเชียงใหม่รวมถึงการรับบริจาค เพื่อสมทบทุนช่วยเหลือเด็กยากไร้ค่ะาง,งานนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่3สิงหาคมที่จะถึงนี้นะคะ เราไปต่อกันที่เรื่องของสภาพอากาศค่ะคุณผู้ชมสภาพอากาศประเทศไทยวันนี้นะคะบริเวณประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในภาคใต้และภาคตะวันออกขณะที่เวียดนามค่ะต้องเตรียมรับมือกับพายุโซนร้อนมีรีแนนะคะบริเวณเกะาะไฮลํมมีศูนย์กลางอยู่ห่างประมาณ250กิโลเมตรทางด้านตะวันออกของเมืองฮานอยประเทศเวียดนามคาดว่าจะเคลื่อนผ่านอ่าวตังเกียในระยะต่อไปค่ะผู้ที่จะเดินทางไปต่างประเทศ ะะโดยเฉพาะเวียดนามต้องดูในเรื่องของสภาพอากาศในระยะนี้ด้วยค่ะส่วนสภาพอากาศภาคเหนือนะคะภาคเหนือวันนี้มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าขนองร้อยละ40ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่นะคะเชียงรายน่านและจังหวัดแพร่ค่ะ ในช่วงนี้นะคะจังหวัดเชียงใหม่เองค่ะรวมไปถึงภาคเหนือตอนบนของเรายังคงมีฝนอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนักในบางพื้นที่ได้นะคะ <c oughs> วันนี้นะคะผู้ชมอย่างที่บอกค่ะว่าเป็นวันสําคัญของประสงคนิกรชาวไทยนะคะ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาค่ะสมเด็จพระบรโมโอรสา,าธิราชสยามกุฎราชกุมารพระองค์ท่านนะคะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์รวมไปถึงพระราชกรณียกิจส่วนพระองค์นานาประการเพื่อให้พระสงฆ์นิกรชาวไทยมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะติดตามได้จากรายงานชุดนี้นะคะซึ่งถือว่าเป็นรายงานพิเศษที่ทาง l อจัดทำขึ้นมาค่ะวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับรายงานพิเศษชุดนี้นะคะสวัสดีค่ะ สมเด็จพระบรโมโอราสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเป็นพระราชโอรสพระองค์เดียวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาสเสด็จพระราชสมภพณพระที่นางอมพรสถานพระราชวังดุสิตเมื่อวันจันทร์ที่18กรกฎาคมพุทธศักราช2495 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่ขึ้นณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตระหว่างวันที่14-15ถึงกันยายนพุทธศักราช2495โดยสมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรยาณวงศ์ทรงเป็นประธานเจริญพระพุทธมนต์ในเย็นวันที่14กันยายนเช้าวันรุ่งขึ้นจึงมีพิธีสง์และพิธีพร์ในห้องพิธี เมื่อมีพระชนมายุครบ2 0พัรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดให้สถาปนาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าวชิราลงกรณ์ขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเมื่อวันที่28ธันวาคมพุทธศักราช2515มีพระนามตามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระบรโมโอรสา,าธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรปรบดินทระเทพยะวรางกูลสิริกิติยะสมบูรณ์สว่างควัตวรคัตติยราชสันตติวงศ์ มหิตละพงศ์อดุลยเดชจากกรีนเรศยุพราชวิสุทธ์สยามกุฎราชกุมารพระองค์ทรงสำเร็จการศึกษาขั้นต้นในระดับอนุบาลรุ่นที่สองจากโรงเรียนจิตละดาแล้วจึงเสด็จไปทรงศึกษาต่อในระดับประถมศึกษามัธยมศึกษาและระดับปริญญาตรีที่ต่างประเทศ เมื่อกลับมายัางประเทศไทยส่งรับราชการทหารแล้วส่งศึกษาต่อที่โรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่46เมื่อปีพุทธศัการาช2520ส่งเข้าศึกษาในสาขาวิชานิติศาสตร์รุ่นที่2มหาวิทยาลัยสุขโขท,ทัยธรรมธิราช เมื่อพุทธศักราช2,525ทรงสำเร็จการศึกษานิติศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองและในปีพุทธศักราช2,533ทรงได้รับการศึกษาณนะวิทยาลัยป้องกันร,ราชานาจักรแห่งสหราชานาจักร สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารมีพระไทยศรัทธาที่จะอุปสมบทในพระพุทธศาสนาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงโปลดก้าวปลดกระหม่อมให้ทรงผนวดในวันจันทร์ที่6พฤศจิกายนพุทธศักราช2521เวลา15นาฬิกาณพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยมีสมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชเป็นพระอุปชา เมื่อผนวดแล้วจึงเสด็จไปประทับณนะพระตำหนักปัญญ้นยาวัดบวรนิเวศร,ราชวรรวิหารผนวดอยู่15วันจึงลาผนวด ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระบรมโรสาธิราชยมกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้านต่างๆนานาประการอาทิด้านการศึกษาการเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สําเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยต่างๆและทรงพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ในการสมทบเป็นค่าก่อสร้างโรงเรียนมัธยมศึกษาในพื้นที่ห่างไกลและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับไว้ในพระราช ปต่อมาภายหลังโรงเรียนเหล่านั้นคือโรงเรียนมัธยมพัชรกิติยาภาด้านการบินเมื่อวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2537ท่งปฏิบัติหน้าที่ครูการบินเครื่องบินขับไล่แบบ F5 EF พุทธศักราช2,552ส่งปฏิบัติหน้าที่นักบินที่1เครื่องบินโบอิ้ง737-400ในเที่ยวบินสายยายรักแห่งครอบครัวช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยและจัดหาอุปกรณ์ทางการแพทย์สำหรับโรงพยาบาลใน3จังหวัดชายแดนใต้ และด้านการแพทย์สาธารณสุขสมเด็จพระบรโมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงโปรดให้สร้างโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพร,ราชขึ้นเพื่อให้การรักษาพยาบาลแก่ผู้เจ็บป่วยในถิ่นธุรกันดาล พระองค์ทรงเป็นองค์นายกกิติมาศของมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชพระองค์ทรงมีพระราชปณิธานให้เอาใจใส่รักษาพยาบาลพระสงฆ์นิกรของพระองค์ให้ปลอดภัยจากความเจ็บไข้โดยทั่วหน้าเสมอกันตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจมากมายสร้างคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนชาวไทยนานับประการดังที่พระองค์มีพระราชดำรัส ถวายสัตยปฏิญาณในพระราชพิธีถือน้ำพระพิพัฒน์สัตยาซึ่งมีขึ้นหลังพระราชพิธีเฉลิมพระนามาพิไทยว่าข้าพระพุทธเจ้าผู้เป็นมกุฎราชกุมารจะรักษาเกียรติยศและอิสริยศักดิ์ซึ่งส่งพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานไว้เสมอด้วยชีวิตจะพักดีต่อชาติบ้านเมืองจะซื่อสัตย์ต่อประชาชน จะปฏิบัติภาระหน้าที่ทุกอย่างโดยเต็มกำลังสติปัญญาความสามารถและโดยความเสียสละเพื่อความเจริญความสงบสุขและความมั่นคงภัยบณ์ของประเทศชาติไทยจนตราบเท่าชีวิตและร่างกายจะหาไม่ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถตลอดจนทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจโครงการที่เกิดจากพระราชดำริในพระองค์เองอีกมากมาย พระองค์ทรงทุ่มเทพระวรกายเพื่อทรงสร้างงานอย่างตรากตรำอย่างต่อเนื่องยาวนานเพื่อความเป็นอยู่ที่ดีของปวงชนชาวไทยในด้านต่างๆเป็นที่ปลื้มปิติของประชาชนชาวไทยทุกหมู่เหล่า เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชมพันษา64พรรษาในนามบริษัทลิเนียเคเบิลทีวีจำกัดขอพระราชาอนุญ,ญาตถวายพระพรขอพระองค์ทรงมีพระพลาลนไมัยแข็งแรงทรงมีพระ,กะเกษมสำราญสถิตเป็นพระมิ่งขวัญร่มเกล้าของพระสงนิกรชาวไทยตราบการลนานเทินขอพระองค์ทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ